สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยค่ะ ค่ะพี่น้องมณีนะคะ เจ๊ตังเดินทางมาที่สวนของพ่ออุดมนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ ตัวเลขของคุณพ่อกะบ่ได้มาตามโค้งสุดท้ายนะคะบรู้ว่าเขาบอนะคะ เพราะว่าเจ๊ตังอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ พี่น้องมาหอดบ้านกะคำเหลวนะคะ เลยบ่ได้มาแวะนะคะ แล้วก็สำหรับตัวเลขของพ่อนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะไปติดตามเบิ่งนะคะ เป็นงวดใหม่นะคะ พี่น้องก็คือเป็นงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะคะ ตอนนี้อยู่สวนของคุณพ่ออุดมนะคะ ซึ่งเพิ่นปลูกแตงโมนะคะ FC เพิ่นก็มีหลายอาชีพเนาะก็คือเฮ็ดโรงสีแน่ปลูกแตงโมแน่นะคะ แล้วก็เอ่อเฮ็ดหลายอย่างพี่น้องนะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังตามหาพ่ออุดมบ่รู้ว่าพ่ออุดมอยู่ไสนะคะ สวนแตงโมของคุณพ่อนะคะ พี่น้องโอ้
อ๋อได้ซื้อโทรศัพท์ไปได้
ฮะว่าจังไหน
ว้ายพ่อโชคดีไปขึ้นเงินมาแล้วเมื่อเช้านี่หมื่นหนึ่ง
ฮะ อิหยังพ่อ พ่อหวัสดีค่ะ
ครับ
โชคดี
เอาพอตามเนาะมันมันบังเอิญกับลงไปล่างพอดีเก้าหนึ่งเนาะ
ฮะ ตาม
งวดงวดนั่นเด้งวดของ
งวดที่เฮาอันเอาแตะพุ่นน่ะนะ
แม่นมันก็ต่องวดเลยเด้ล่ะ
ปา ด
ครับ
แต่โอ้ยเรียกตัว FC มื้อนั้นเพราะว่าเพิ่นก็สิเสียเงินอยู่พ่อลืมมือปกติมันสิข้ามมื้อหนึ่ง
นี่
บัดไปเบิ่งอันเขียนไว้นั่นน่ะ
ว่าแบบนั้น
อ๋อ FC ว่าถอดหมวกไงบ่เห็นหน้าตาชัดว่าซั่น
เอาก็เห็นแหละบ่ถอดบ่ถอดก็ได้พ่อเออ
เอาล่ะเพิ่น
เห็นอยู่
พ่อพ่อใส่หมวกกันรอเถอะเด้อครับ
เพิ่นเล่น
เด้อ
ใส่
ไปหามือมันออกอยู่เดะเลขเลขลาวนี่มัน มันสิเขาถ้ามันสิออกวันที่เจ็ดแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
นั่นมันมีเจ็ดแล้วเดะนั่น
อืมครับ
สมมุติว่ามันมันบ่ออกวันมื้ออื่นมันเป็นวันที่เท่าใดวันที่ห้าเอ้อที่ห้า
ต่อไปนี่บ่ครับ
หก สี่ห้าหกปกติมันสิออกวันที่หกแม่นบ่
อยู่กับพ่ออุดมเด้อพี่น้อง
มันสิออกวันที่เจ็ดบัดนี้มันก็เห็นว่ามันข้ามไปเจ็ดเลยลักเจ็ดมาเลย
ค่ะ อืม ค่ะป้าที่พ่อถือเลขบ่
ไปขึ้นเงินมาใหม่ๆสดๆมื้อเช้านี่ได้หมื่นหนึ่ง
ได้ ได้หมื่นหนึ่งแต่ว่าก็อั่นก็พอดีเขาก็หักเนาะสองร้อย
ครับ
โอ
มันก็เหลืออ้ยู่เก้าเก้าพันแปดร้อย
เลขอันนั้นบ่
พ่อซื้อสลาก
รัฐบาลไทย
เด้
อ๋อ
ส่วนมากพ่อสิซื้อแต่ไอ้สลากกินแบ่งสี่ใบงวดหนึ่งซื้อสี่ใบ้
โอ ถือจักใบพ่อ
ถือไอ้มันถือเลขหน้านำเด้สองใบ
อ๋อถือเลขหนากับเลขท้ายบ่
เลขท้ายใบหนึ่งบ่
เลข เลขท้ายใบหนึ่งเลข
เลขเลขหน้า
ใบหนึ่ง
สองใบ
สองใบ ทั้งหมดเป็นสามใบ
มันก็เลย มันก็เลยเป็นอั่นสามใบ
โอ
สามใบมันก็เป็นเงินหมื่นเนาะ
้จ้ะ ค่ะสามใบแมน
นั่นล่ะ
ค่ะแปดพันอันนั้นก็เกือบแปดพันเนาะแล้วก็อันนี้อีกเนาะอันนี้ก็สองพันเนาะก็หักค่านั่นอีก
ไป พ่อว่าจั่งซั้นมัน
แม่มาเล่าความฝันให้ฟังนะแม่
9119 ไปไปซื้อเลขกันใต้ดินอยู่
ปลูกกระแตงโม
มัน
อ๋อ
มันผัดซื้อแต่บน
ค่ะ
ถ้าแม่นพ่อซื้อล่างนำมันก็ถูกทั้ง
ตัวใด
9119แล้วว่ามันสิเป็นบนแต่ว่าซื้อลอตเต้อรี่ซื้อกันไว้ซื่อเดะ
โอ ค่ะ
มันเลยไปถูกใบหนึ่งน่ะ
โอ้ เสียดายเนาะพี่น้องบ่ถึกน้ำพออุดมเลยนะคะ FC
พ่อยังว่าเลขพ่อมันมักสิออกนำหลังเด้อบางทีคันบ่ออกตรงๆก็ยังว่า
ครับ
มันก็แม่นเดะล่ะเห็นบ่
แมนอยู่ ส่วนมากเลขพ่อสิเป็นแต่จังสี่นะคะ
งวดน่ะ
FC เนาะ
32มื้อนั้นติ
หมายความว่าต้องตาม
มาเป็นมาเป็นตรงมือเขียนไว้บัดพ่อให้ไปแล้ว โอ้ มันเป็นข้ามมื้อวันที่
ครับมือนิดมือเดียว
ข้ามมื้อเลยแหมโอ
ผมห้องโอ้ยเอ้าพออุดมให้ตัวเดียวสองสามสามสอง
้ เสียดายเด้บัดนี้มัน ก็ซั้นสิตรงๆเลยพ่อได้บ่น้อยเด้อนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
32ก็ได้บ่น้อยเดะ
ครับ
บ่แม่น50บาท
สามสองนั่น โอ
พอซื้อ้ได้50บาท
บัดนี้ เอ่อ งวดที่ผ่านมานี้พ่อก็ถือแต่ว่าเลขสูตรที่เฮาให้ไป มันมันมันบ่ได้เข้าเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยพ่อให้อันอันให้อันโจทย์วันนั้นอังคารนี่ซื้อมื้อนั้น
พ่อพ่อพ่อนั่งบ่ จังบ่เมื่อย
ตั้งกล้องพอดีแล้วเนาะอืมก็เขียนให้
แต่ว่าคัน มันจันทร์ไหม
FC เบิ่งแสดงว่าพ่อจะให้เลขเล่าไปก่อน
มันเป็น มันเป็น92แต่ว่าอั่นเลขไทยนั่นเลขไทยนั่นมัน มันลางมันลางนี่เพราะว่ามันมันสิเป็น มันมีห้ามี
อืมจะซื้อให้ เปิดเลยได้เลยมันเปิดแล้วเนาะแต่จะเอาสีหยัง
มันสิเป็น สามสามห้า
สีแดง
ห้าสามอิหยังไปจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
เลขลาง
อืม
อืม
แต่ว่า ไอ
โอ้อันสีดำเขียนสีดำเขียนจะงามขอบแดง
้ เลขบนนั่นเพราะว่าเก้ามาคือเก่าเก้าสิขึ้นบนเด้อนี่
ค่ะ
แสดงว่าพ่อจะให้
มันสิสับมันสิสับกันอยู่ล่ะ
แยกทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่
เออ เห็นบ่งวดนั้นเก้าเก้าสองนั่น
ค่ะ
มันอยู่บนบ่
อืม
บัดนี้เก้าหนึ่งมันลงล่าง
ค่ะ
บัดนี้ถ้ามีเก้านี่ขึ้นบน
อืม
ครับ
เลขเลขกันชุดนี้นี่ เห็นบ่พ่อว่าอั่นปี 61น่ะ
จ้ะ ค่ะ
ปี61พ่อถูกสามงวดติดน่ะ
อืม
คือคือเก่าอยู่คือเก่า
ค่ะ อืม
แต่ว่าสิมีตัวอื่นมาเปลี่ยน
อ๋อ เก่าอยู่คือเก่า แต่ว่าตัวอื่นก็สิมาเพิ่มแม่นบ่
เออสิมีตัวอื่นคือเก่าแต่ว่ามันสิอยู่ล่างหรืออยู่บนเท่านั้นบัดนี้ แต่ว่าบ่อันเก่านี่มันอยู่ตามสูตรมันอยู่สูตรบน
ค่ะ
เก่า
อืม
งวดนี้
อ๋อ
บัดนี้พ่อเลยว่า
ตัวใดพ่องวดนี่
มันปกติน่ะเนาะมัน
อืม
เก้านี่มัน มันสิเป็นเก้าสามบ่ไปจั่งซี้รึสิรึสิเก้าแปดไปจั่งซี้แหม
ครับ
แต่ว่าพ่อบ่ทันได้เบิ่งอีกอยู่ แล้วก็สิไปพะเจียฝันนำ
พ่อส่วนมาก FC เพิ่นจะมาโทรถาม เพิ่นขอตำลาวกับพ่อพ่อฟันธงมาตัวเดียวตำลาว ในวันจันทร์ที่เจ็ด
ตำ ตำลาวนี่เอาอันเก้าสองไว้ก่อนน่ะ
เก้าสอง
ตำลาวนะคะ
ครับ
ครับ
FC เอาสีดำเขียนไอ้สีแดงขอบมันจะงาม มันจังสัตว์นะ
เพราะว่ามันสิเป็นวันที่เจ็ดเนาะสิเป็นวันที่เจ็ดออก
เอามันเบิดเลย
เจ็ด เจ็ดแปดเก้าเออ มันต้องมีเก้าอยู่เดะ
ตัวนี้ลองเบิ่งนะ
เก้าสองนะครับเนาะ
แม่น
อ่ะคุณพ่ออุดมให้แนวทางนะครับตำเล่าวนะครับ
เก้าสองสองเก้านี่ล่ะ เอาเอาเก้า
ค่ะ
ในวันจันทร์นะครับ
สองสองเก้าน่ะไว้
ตัวใดพ่อ
เป็นเก้าสองสองเก้านี่ล่ะ
เก้าสองสองเก้านะคะ FC ตำเล่าวเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เก้าสองสองเก้าให้จักคู่พ่อมานี่
เอาคู่เดียวน่ะไปกลับไปโลด
อ๋อ เอาหางเดียวเม็ดเดียวเลยนี่
แม่น
พ่อก็ให้แบบนี้ ตรงเป๊ะคือจังสามสองสองสามเมื่อกี้
อ๋อ วิ่งหยังพ่อ
วิ่งนี่มันต้องวิ่งเก้าแหล้ว
อ๋อวิ่งเก้า วิ่งเก้า ตาราง FC นะคะสำหรับตัวเลขแนวทางตำลาววันนี้นะคะ คุณพ่อให้วิ่งเก้าเก้าสองสองเก้านะคะ FC
ในวันจันทร์ที่เจ็ดด้วยครับเด้อ
พ่อ
หกกับหนึ่งมันก็เป็นเจ็ดมันบวกกันได้แหม
อืม โอ้หกกับหนึ่งนั่นเป็นเจ็ด
เออ ถ้าถ้าเก้านี่
เอาบวกใส่กัน
ถ้าเก้านี่มันสิไปบวกใส่หกก็บ่ได้
ต้องเอาตามสูตรที่พ่อบอก แต่ว่าพ่อก็เคยว่าต้องบวกใส่เนาะ
สิบวก สิบวกใส่หกนี่มันสิเป็นสิบห้ามันมันเกิน
อ๋อ ค่ะ
บัดนี้คันบวกใส่หนึ่งมันก็เป็นสิบ
อืม
จั่งซี้แหม
อืม
มันบ่เป็นเลขกันสองตัว
ค่ะ
บัดนี้พ่อเลยว่า งวดงวดน้องแมวคือกัน เห็นบ่มันออกกันงวดมันออกกันหนึ่งเอ้ยห้าหกนั่น
อืม
ห้าหกนั่นมันก็ได้ได้ห้ากับ
ค่ะ
ห้ากับสองบ่
ค่ะ
ห้ากับสองสี่นี่ มันก็เป็นนั่น
อืม
มันบวกกันได้
ค่ะ
เขาสิบวกเป็นสองตัวนะ
ครับ
คันสมมุติว่า ไอ้เขาจุดได้เก้าหนึ่งหกสิมันก็ต้องหกเจ็ดเจ็ดหกอยู่แล้วน่ะกับ
ครับ
อืม
กับเขาสิเวียนหกตัวก็ได้จังซี้แหม
ค่ะพ่อ
แต่ว่า
สำหรับเก้าสองของคุณพ่อให้ไปตำเล่าวก่อนบ่พ่อนี่เอาไปตำเล่าวในวันเอ่อในวันจันทร์เป็นบ่ครับ
ครับ ครับ ครับ
ในวันจันทร์ที่เจ็ดนะครับเนาะ
อ่ะ เอาตำราวให้ FC ดูก่อนนะคะ FC เนาะ
แต่ว่าไอ้ ตัวไอ้เลขไทยนั่นพ่อ
มีตัวใดให้ FC จักตัวบ่พ่อ
พ่อ พ่อว่าสิให้ไว้9339
เอาตัวเดียวไปก่อน
แม่น
อ่ะบุญธรรมเขียนลงให้เนี่ยรัฐบาลไทย
เก้าสามสามเก้า
เออ แต่ว่าของพ่อนี่คิดว่ามันสิเป็น39ล่ะ
อ๋อเก้าสามสามเก้าเนาะ
เพราะว่าเก้านี่มันต้องมาแน่นอน แต่ว่าตัวตัวจับได้เก้านี่
ค่ะ
อาจพ่อสิได้เปลี่ยนใหม่ก็ได้คันเบิ่งใหม่ก่อน
ก็รอเบิ่งอีกทีหนึ่งแต่ว่าให้ไปก่อนตัวเดียว
แม่น แม่น ครับ
ก็คือเก้าสามสามเก้า
เพราะว่ามัน มันใกล้กับไปที่มันออกไปแล้ว
ค่ะพ่อ
พ่อสิจับให้ตัวนี้
อืม
พ่อสิจับให้9339นี่ มันออก9291แล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันอาจจะเป็น9339หรือ90ที่ก็ได้ ถ้าตัวใกล้น่ะ
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นก็บ่แม่น09มันเป็น90
อืม
ถ้าเอาจั่งซี้ก็ได้บาดนี้ ตัวนั้นพ่อว่าคันมันบ่ลงคันบ่ลงล่างนั่นหรือบ่อยู่บนนั่น
อืม
เอาเป็น690ไปจั่งซี้สามตัวไป เอา 690
ค่ะ อืม สามตัวหกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์
เออ
อ่ะ สามตัวเม็ดสามตัว
เออสามตัว เอา6 9
รัฐบาลไทยคุณพ่อให้ไปก่อนนะคะ FC เก้าสามสามเก้าสามตัวหกเก้า
690
หกเก้าศูนย์นะคะ FC นะคะมื่อนี้ก็ถือว่าได้ทั้งตำลาวแล้วก็ตำไทยตำลาวนี่ก็คือในวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกแปดนะคะพ่อให้หางเดียว เม็ดเดียวเก้าสองสองเก้านะคะ
เกือบเลยเฮ้เนาะพ่อเนาะมือนั้นสาม
สำ
โอ้ย
สองสองสามนะครับ
พ่อว่าไปไปเบิ่งโอ้ย มันบ่แม่นมือมันว่า
แล้วออกย้อนหลังพ่อวันมือเดียว
ค่ะ แต่ว่าเลข
เห็นบ่พ่อก็ให้ไป32เลยบ่แม่นมันสิคือกันกับ20เลยเดะเลขมื้อนั้นแต่ว่า
พอมัน ต้องตามเนาะ
พ่อลืมมื้ออยู่ว่าเฮ็ดสูตรไว้เฮ็ดอันคำนวณไว้แล้ว
อืม
แต่ว่ามันไปไปตกกัน
เบอร์โทรเราลงไง
เป็นวันที่ใดมื้อนั้น
พ่อเบอร์โทรเบอร์หยังจ้ะเอาลงให้เธอ FC คนโทรมาถาม ว่างก็รับบ่ว่างก็บ่เป็นหยัง
เพื่อมีสายบุญนะครับจากหลวง
แม่น
ศูนย์
ทำบุญมา
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
มันก็ออกมันเลขกันนี่พ่อเด้นี่งวดนี้
ศูนย์หกห้าหยังคะพ่อ
สามเก้าสาม
สามเก้าสาม
แปดเก้าสี่หก
แปดเก้าสี่หก
พวกนี้ออกเลขกันวันนี้แหละคันที่หกออกยามใดพ่อบ่บ่ได้ดอก <laughs> เพราะว่าอื้อมันกันฝันเกี่ยวกับโทรศัพท์
ออกรัฐบาลไทยงวดผ่านมานะครับสี่หก
นั่นล่ะ
พออุดมให้โตเดียวเม็ดเดียวนะครับ 9229 นะครับ
ค่ะ
สายวิ่งสายลูดให้ลูดเก้าเด้อครับเราตำลาวนะครับ 7 กรกฎาคม ในวันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคม 2568 นะครับสำหรับตัวเลข 9339 และ 690 นะครับ ขอเป็นรัฐบาลไทยนะครับกลับมารอติดตามเดี๋ยวพอเพิ่นจะฟันธงให้อีกที่หนึ่งนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
แต่ว่า พ่อยังมันยากอยู่ก็เลยบ่ได้ทันได้เบิ่ง
ครับ
ค่ะ
ไอ้สูตรนี้ปานใด
ครับ
เดี๋ยวเจตังกลับมาจากนั่นจังสิมาเบแวะโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะนะคะ
แต่ว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินทางไปอุดรนะครับ เดี๋ยวรอติดตามน้องกันนะครับ
พรุ่ง
อุดรธานีนะครับ
จะไปติดตามตัวเลขลับสายเขมร
ครับ
ว่าเพิ่นสิปล่อยตัวใดนะคะ FC ผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมในคลิปนี้พิมพ์รอไว้เด้อนะคะ
จะตรงกับคุณพ่ออุดมบออ่ะรอรุ่นน้ำ
เออ
อ่ะสำหรับตัวเลขนะคะของคุณพ่ออุดมนะคะ
กัน
แต่ว่า
วันที่เจ็ดนะคะ FC
นี่ล่ะคันคันบ่มาสายนี้มันก็สิไปสาย
ครับ
มันก็สิไปสาย7ไอ้6 7 8
ครับ
อ๋อ
ถ้าบ่มาสายนี้
อ่ะเดี๋ยวให้
ถ้าบ่
บนเดะ
พ่อฟันธงคงสุดท้ายนะพ่อเนาะ
แต่ให้พ่อเบิ่งคักๆก่อน
จ้า อ่ะโอเค ขอบคุณค่ะ
อ่ะขอบคุณคุณพ่ออุดมนะครับ
ขอบคุณคุณพ่ออุดมมากค่ะ
ให้
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ